วิธีดูแลรักษาจิตใจในระหว่างการระบาดของไวรัสโควิด-19 สวัสดีครับผมศักดิ์สิทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์ รวมมิตรพัฒนาชีวิต ตอนนี้โลกของเรา กำลังเข้าสู่วิกฤตการระบาดของไวรัสโควิด-19 อย่างหนัก ซึ่งหลายๆคนเกิดการวิตกกังวลต่างๆนานา วันนี้เราจะมาดูแลรักษาจิตใจของเรา ให้สามารถผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยกันนะครับ อย่างแรกคือ งดการติดตามข่าวสารลงบ้าง เพราะการดูหรือฟังข่าวบ่อยๆ จิตใจของเราจะห่อเหี่ยว วิตกกังวล จิตตกยิ่งขึ้น ให้เราคอยฟังข่าวที่สำคัญเท่านั้น เพราะนอกจากข่าวไวรัสแล้ว เรายังเจอข่าวลบๆอีกมากมาย ที่ยิ่งดูยิ่งแย่ไปเรื่อยๆ ให้เปลี่ยนไปดูรายการที่สร้างสรรค์ สร้างความสุข ความสนุก ตลกขำขัน เพื่อให้จิตใจของเรามีความสุข เบิกบานใจ ทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายเรามีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ต่อมาเราก็ทำจิตใจของเราให้สงบ ด้วยการสวดมนต์ นั่งสมาธิ สวดคาถาต่างๆ ตามแต่ละศาสนาที่เราเคารพนับถือ 2-3 เดือนมานี้ ประเทศไทยของเรามีผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนานอกจีน เป็นประเทศแรกในโลก แต่ปัจจุบันมีคนติดเชื้อน้อยกว่าอีกหลายๆประเทศที่ติดทีหลัง เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ คอยปกป้องคุ้มครองคนไทยเรา ทำให้ไวรัสกระจายได้น้อยลง และเพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ มีพลังในการปกป้องคนไทยมากยิ่งขึ้น เราต้องช่วยๆกันในการสวดมนต์ นั่งสมาธิ แผ่เมตตา สวดบทคาถาต่างๆในแต่ละศาสนา เพื่อให้จิตใจของเราสงบลง และช่วยส่งพลังให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีพลังเพิ่มมากยิ่งขึ้น จะได้ช่วยคุ้มครองคนไทย ให้ผ่านพ้นปัญหานี้ไปให้ได้นะครับ ต่อมาเมื่อเรามีความจำเป็นที่ต้องออกไปข้างนอก ไปพบปะกับผู้คนต่างๆ ก่อนออกจากบ้าน ให้เราทำจิตใจให้สงบลงสักครู่หนึ่ง แล้วให้จินตนาการว่ามีแสงสีขาวส่งลงมาจากจักรวาล แสงสีขาว แสงแห่งความศักดิ์สิทธิ์ ค่อยๆครอบคลุมตัวเรา ไหลลงมาตั้งแต่ศีรษะจนถึงปลายเท้า ให้แสงสีขาวครอบคลุมทุกๆส่วนของร่างกาย เพื่อให้แสงสีขาวจากจักรวาลคอยปกป้องคุ้มครองครอบตัวเราไว้ ไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีต่างๆเข้ามาหาเราได้ ในระหว่างที่เราต้องออกไปข้างนอก และเมื่อใดก็ตามที่เราว่างอยู่ ก็ให้นึกถึงแสงสีขาวจากจักรวาล ให้ครอบคลุมตัวเราได้ในทุกเวลา และไม่เพียงแค่ตัวเราเองเท่านั้น เราสามารถจินตนาการถึงแสงสีขาว ให้ครอบคลุมกับคนที่เรารัก หรือคนที่เรารู้จักก็ได้เช่นกัน และเมื่อเราช่วยกันทำแบบนี้ ทำให้ตัวเราและคนที่เรารัก มีเกราะแสงสีขาวคอยปกป้องคุ้มครองเสมอ และถ้าเราช่วยกันทำหลายๆคน เราสามารถจินตนาการให้แสงสีขาว ครอบคลุมบ้าน หมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด ประเทศ และโลกของเราได้เช่นกัน ถึงแม้ที่จะต้องใช้พลังจิตที่มหาศาล ถ้าพวกเรารวบรวมจิต ให้ช่วยกันส่งพลังแสงสีขาว ส่งพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็สามารถช่วยปกป้องคุ้มครองป้องกัน สิ่งไม่ดีต่างๆให้กับทุกๆคนได้เช่นกันนะครับ และเมื่อเราต้องใช้ชีวิตอยู่ในช่วงที่เราต้องหยุดอยู่ที่บ้าน ให้เราใช้ช่วงเวลาเหล่านี้ในการพัฒนาชีวิตเรา ทั้งการหาหนังสือดีๆมาอ่าน ดูฟังข้อมูลบทความ คลิปดีๆที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาชีวิตเรา เพื่อให้ช่วงเวลาดังกล่าว เราได้เรียนรู้สิ่งดีๆเพิ่มขึ้น และเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง ควรออกกำลังกายสม่ำเสมอ ปลูกผักต่างๆ เอาไว้กินเองในบ้านในช่วงเวลาที่ไม่สามารถไปไหนได้ สำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพร่างกายให้ดี ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ และฝากทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆ เพื่อรับชมคลิปดีๆด้วยนะครับ ผมศักดิ์สิทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์ รวมมิตรพัฒนาชีวิต